ไล่กระเด็นกระดอนเลย ว้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมดูครับ
ตายแล้ว
เออลงรถทันเลยนะครับผมรีบมาป้อนเลยนะครับแม่แม่
ข้าก่อนข้าก่อนค่ะ
<laughs> รีบมาป้อนลูกสาวก่อนเลยนะครับผม โอ้ได้ ฝรั่งนะครับผม กินก่อนละฝรั่ง
ไอ้ข้าวโพดก็แล้ว
กินข้าวโพดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ชิมฝรั่งด้วยนะครับผม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
อันนี้ก็น่าจะขอกันทั้งวันนะครับผม ดูท่าแล้วพี่ดาว
งับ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 
น่าจะขอทั้งวันนะครับผม
แล้วพันเจ้าอยากว่านี่ต้มบ่ะ ข้าวโพด
ไม่หันหน้าไปอื่นเลยนะครับผม
แกงไฟแล้วนะต้มต่อเลย
จ้องมองแต่ของกินนะครับผม
ทานนี่เด้ข้าวโพดเหนียวข้าวโพดเหลือง
ลูกก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขออีก
ขออีกแล้วพี่ดาวขออีกแล้วไปกินยาต่อพี่ดาว
อันนี้เราขันนอนแล้วสิมันก็เปิดเพื่อใด
ก็จะเปิดแห้งกว่า กินง่ายแห้งเถอะ
ร้านเอ็นอยู่
ดูครับผม ของฝากนะครับโอ้เยอะแยะเลยนะครับผม ทั้งผลไม้นะครับผมของแม่ก้อมแม่ขาว แม่มณีนะครับผมของฝากมาให้ลูกสาวโตๆนะครับได้ทาน
น้ำตาลเนี่ย
เห็นแล้วว่าสิลอยไปอยู่
แล้วก็แม่หวันก็จอดซื้อ
ครับ
ด้วยนะครับผมจอดซื้อ
แม่ว่าสิมานอนใดแต่ว่าแม่ว่าสิมานอนใด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนกินก่อนเดี๋ยวจะไปนอน
แม่หวัน
ยางป้อนลูกสาวสามรอบล่ะ
ให้พี่ดาวกินก่อนนะครับผม
เดี๋ยวจะไปนอนเวร
นี่ก็มีมันตะเภาด้วยนะครับผมตะเภา ตะเภาที่แม่ต้อยให้แล้วก็แม่ เอฟ ซี จากช่องคำหมื่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะป้อนพี่ดาวด้วยนะครับผมพอดี กวนโต้งให้มาวันนั้นควันโจ้ไม่ได้อยู่นะครับผม ไม่ได้อยู่ป้อนพี่ดาวนะครับผมเพราะว่าต้อง รีบไปที่สนามบินนะครับผมวันนี้ให้แม่หวันมาป้อนลูกสาวเองเลยนะครับผม
มะม่วง
ก่อนจะป้อนต้องชิมก่อน
บะทัน
เอ๊นะครับผม พุทรา
ของแม่ขาว
จากแม่ขาวนะครับผม
อืม
<laughs> แม่หวันล้างให้ก่อนนะครับผม จะป้อนพี่ดาวนะครับ
อันนี้ขอชิมลูกนึง
มะม่วงโอ้น่าอร่อยนะครับผม
มันหนักใหญ่มาใส่เยอะ
จะป้อนพี่ดาวนะครับผม พี่ดาวเอ้ย ใจเย็นใจเย็น จะได้กิน
นี่
นี่มีกล้วยด้วยนะครับ เนี่ยกล้วยของแม่ขาวนะครับเนี่ย
กล้วยของแม่ขาว บ่ทันให้สุก
อันนี้รอให้สุกก่อนนะครับผม ปาดกล้วยจะได้วีไงเถอะ
เอาผักขี้เหล็กมาใส่ ใบผักขี้เหล็กสุกเลย
โอ้เดี๋ยวก็สุกไปเรื่อยๆ อ่าแม่วันได้อีกแล้วได้ของไปป้อนพี่ดาวอีกแล้วนะครับ
มีนั่งบ่ค่ะ
นวล ส่วนคุณนายพุงโตนี่ขออย่างเดียว จ้าก่อนจ้าสวย ดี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 เอาดีดี ใช่สวย ถอนใส่บัวน้ำถอนใส่บัว
น้ำนะ
ถอนใส่บัว ป้อนป้อนกันนะครับผมเนี่ยทั้งมะม่วงแล้วก็ พุทรานะครับผมที่แม่ขาวฝากมาให้พี่ดาวนะครับผม
คุณน้ำตาไหลอันคือจังอันไปต่อยเพิ่นวางมันเพิ่นไหลของเพิ่นเองอยู่แล้ว
<laughs> เออครับแหมพี่ดาวดีใจมากนะครับ ค่อยๆเคี้ยวเนี่ยพี่ดาวเอ้ย หย่ำวะนั่น
บอก
ปากไม่เคี้ยวเลยนะครับ
เนี่ย
สงสัยจะกลืนอย่างเดียว ลงรถแทบจะไม่ทันนะครับ คุณแม่รีบไปล้างผลไม้ให้พี่ดาวก่อนเลยนะครับผม
เดี๋ยวลูกสาวเดี๋ยว นะ
แต่บอกว่าบ่นว่าเดี๋ยวลูกสาวหิวนะครับผม
ที่เขาไปกอดเพื่อนเลยเพื่อนสิเพื่อนสีเราสักอะไร
<laughs> บ่บ่ถีบหรอกแม่ เขาไปโลด
ย่านตัวเนาะปิดไว้ซะก่อน
<laughs> เป็นไงพี่ดาว
ก็ได้หิวเนาะ
หืม อ้าว โอ้ มีตก มีเก็บกินอีกนะครับ แซ่บบ่ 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 แซ่บไหม แม่บ่กินข้าวก่อนบ่หรือจะนอนเลย
เดี๋ยวมีน้ำตาลด้วย
อ๋อ น้ำตาลด้วยนะครับผม บำรุง บำรุง
เอ่ออะไรนะ ขนมไส้สับปะรดขนมไส้สับปะรดค่ะ
แล้วก็ขนม ไส้สับปะรดนะครับ อันนี้ซื้อมาให้พี่ดาวนะครับเนี่ย
แล้วก็อะไรนะเนี่ย เอ่อ
ส้มโอ
<laughs> ส้มโอนะครับ
โพเมโลโพเมโลก็คือส้มโอ
เมลอน
แล้วก็เมลอนด้วยนะครับผม
เมลอนนี่คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งนะคะ
นี่เมลอนนะครับผม <laughs> ชิมด้วยนะครับผม แบ่งกันทาน พี่ดาวให้กินก็ไม่อิ่มหรอกนะครับ ให้ชิม
ให้ชิมให้ชิม
เดี๋ยวรอทานช็อกโกแลตอีกนะครับ จากลอนดอน
ฮ่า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  ขอบคุณค่ะ
โอ้คุณป้านะครับ ห่อข้าวต้มให้กับแม่หวันได้ชิมเลยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันงานด้วยนะครับผมอยู่ที่บ้านเขาบางสกุลวันนี้นะครับพรุ่งนี้ตักบาตรนะครับผม พรุ่งนี้เป็นวันตักบาตร
อุ้ยร้อนอยู่
สวยมาใส่เล็กละ
ข้าวต้มข้าวต้ม
มากินเลยตังมากินเลยของคนเอาแค่ตู้แล้ว
ถูกแล้วเดินดาวดูดาวอยู่ถูกแล้วได้กินมาด้วย
อ่านี่เด้ทุเรียนเนี่ยทุเรียนเอาไปให้เบิดบ่นี่
อ่ะทุเรียนนี่ไม่เกี่ยวคุณนายไม่เกี่
อืม
<laughs>
ยว ของคุณนายน้อย
อันนี้ของของใครเนี่ย
ของละ
โอ้ทุเรียน พ้นรถจนได้กินนะครับผม
นี่เบิ่ง โง่บ่ใหญ่
ปาดทุเรียน คือหน่วยใหญ่คักแท้ ผู้ละ โลพุ่นละวะนี่ แม่นบ่ล่ะเปิดมึงบ่แม่นออกมาเท่านิ้วโป้วะ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม่แม่ ตัวนี้คือบ่ปิดดีๆนี่แม่
ปิดแล้ว มันดอนออกขึ้น
เจ้าของเสื้อหนักเด้
บ่ได้หนักนะมันก็บ่ได้หยัง
ได้แซ่บ่ จะใส่ฝาบ่เขาว่าบ่ต้องใส่ฝา
บอกว่าฝามันบ่มีแนวหนัก
บ่ว่าฝาบ่ต้องใส่มันอันนั้นมันกดลง ตู้เย็นก็ซ่อมใหม่ได้นี่แม่ <laughs> ว่าพอมันได้ใส่มันบ่มีแนวแช่ <laughs> นี่นะครับผม มาถึงก็ ป้อนลูกสาวก่อนเลยนะครับแม่หวันนะครับผม ลงรถได้นะครับพี่ดาวก็ได้ชิมของหวานนะครับผมก็เหลืออีก หลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ให้พี่ดาวได้ชิมนะครับก็ จะให้แม่หวันป้อนพี่ดาวเรื่อยๆนะครับผมเอาไว้ คราวหลังนะครับผม ตอนนี้ก็ให้ชิมแค่นี้ไปก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกวนจูก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับแม่ๆสำหรับคลิปนี้ลูกๆลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ